สวัสดี My Car Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูชุดแต่งที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะเห็นตามท้องถนนแล้วแหละ เพราะว่าชุดแต่งตรงเนี้ยดังดังมาก ๆ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาเนี่ย ผมก็พาไปดูนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรถที่ออกตามโชว์รูมอ่ะมันจะเป็นรถล้นๆเลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ชุดแต่งที่บวกไปเพิ่มในเรื่องของตัวรถอีกทีหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันมีแคมเปญไม่ต้องผ่อนบอกก่อนเลยนะครับ มีแคมเปญไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อนนี่ก็ไม่เอ้ยพูดผิดนะ ไม่ใช่ไม่ผ่อนนะผ่อนผ่อนผ่อนแต่ผ่อนชุดแต่งกับตัวรถไปเลยอ่ะประมาณนั้นก็คือ คุณไม่ต้องไปบวกราคาในของเหมือนกับจ่ายควักเงินตัวเองอ่ะเข้าไปจ่าย ตัดปัญหาไปเลย ผ่อนไปกับตัวรถเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแคมเปญของ TOYOTA ช่วงนี้ไม่ต้องดาวน์ด้วยเอาบอกก่อนเลยว่า TOYOTA นครพิงค์นะครับไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่าตอนนี้ผมเหยียบอยู่ที่ <laughs> TOYOTA นครพิงค์ก็ต้องพูดนิดนึงอ่ะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูชุดแต่งนะครับ FORTEZZA ชุดแต่งมีดีอย่างไร เดี๋ยวผมมีน้องนะครับเป็นพริตตี้สาวสวยเป็น MC สาวสวยนะครับจากเมืองลำปางรถม้า เดี๋ยวพาไปดูเฮ้ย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 นี่ไม่ใช่เฮ้ยชุดแต่งนะเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แนะนำตัวน้อง
น้องดีมนะคะ จากฟอร์เต้นะคะ มอเตอร์ไทยแลนด์ค่ะ เรามาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆนะคะ จาก FORTEZZA นั่นเองค่ะ
ชุดแต่ง FORTEZZA
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรบ้าง
มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ ก็จะออกแบบมากับรุ่นค่ะ เป็นรถกับรุ่น TOYOTA รุ่นต่างๆ ต้องบอกเลยว่าชุดแต่งของเรานะคะ สามารถแต่งได้กับรถ TOYOTA ทุกรุ่นเลยนะคะพี่ ไม่ว่าจะเป็นกระบะก็ได้ เก๋งก็ได้ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าทุกรุ่นเลยค่ะ
อ๋อ ทุกรุ่นของ TOYOTA มีชุดแต่ง FORTEZZA มาร่วมหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อมันก็ดีนะ
ค่ะ แล้วก็อีกชื่อเรียกหนึ่งของเรานะคะ เผื่อว่าใครบอกว่ายังไม่ได้คุ้นหูเนี่ย เราก็มีอีกชื่อหนึ่งคือ Formulus
ฟอร์มูลัส
ค่ะ Formulus by FORTEZZA
อันเนี้ยชื่อเนี้ยไม่คุ้นแต่ FORTEZZA เนี่ยคุ้นเพราะว่า FORTEZZA รู้สึกว่า TOYOTA ดีลกันมาตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าอีกหน่อยก็จะคุ้นหูกันไปเองค่ะ
เนี่ย
เราใช่แล้วค่ะ
ก็
เดี๋ยวจะพาพี่อาทิตย์ไปชมกับชุดแต่งของเรา
อ่ะ
ต้องบอกเลยว่าชุดแต่งของเราเนี่ยนะคะ เหมาะกับพี่ๆผู้ชายมากๆด้วย เพราะว่า
สี
ใครบอกว่านะที่ตัวเองชอบสายเท่สายสปอร์ตนะคะ แนะนำเลยนะคะกับรถของ TOYOTA ค่ะ แล้วก็ชุดแต่งของเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถนะคะออกชุดแต่งของเราพร้อมรถกับ TOYOTA ได้ที่นะคะ TOYOTA นครพิงค์เชียงใหม่สำหรับสาขาเชียงใหม่ค่ะ
ก็คืออย่างที่พี่บอกข้างต้นทีแรกตั้งแต่เปิดคลิปใช่ไหมก็คือเราซื้อตัวรถมา
ค่ะ
ปุ๊บชุดแต่งมาพร้อมแล้วก็ผ่อนไปเลย
ใช่แล้วค่ะใช่
ใช่ไหม ไม่ต้องมาซื้อแยกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะมันก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะประหยัดเงินในกระเป๋าอ่ะตัวนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ
ค่ะ
FORTEZZA และก็ TOYOTA
ใช่ค่ะ เอาแหละ เดี๋ยวพาไปชมก่อน อยากดูกระบะหรืออยากดูเก๋งก่อนดีคะ
พี่อยากดู ใจพี่ใหญ่
ใจพี่ใหญ่
พี่ต้องดูเก๋งก่อน
<laughs> นะดูรถเก๋งก่อนดีกว่านะคะเพราะว่ารถเก๋งของ
ได้
TOYOTA เราเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าขายดีมากกับ รุ่นนี้เลยยาริสค่ะเดี๋ยวน้องนี่พาไปชม
รุ่นนี้รีวิวบ่อยยาริส
ใช่แล้วนี่เลยค่ะพี่อาทิตย์
นี่ มีอะไรบ้างอ่ะ
นี่เลย
บอกกันเลย
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสเกิร์ตหลังนี่เลยจะเป็นชุดแต่งของ FORTEZZA สไตล์เท่ดุดันแบบทรงสปอร์ตเลยค่ะนี่ถ้าเกิดใครที่บอกว่า
อ๋อท่อคู่ด้วย
รถคันเล็กๆนะแต่ว่าอยากได้แบบสไตล์สปอร์ตแนะนำได้เลยค่ะสวยมาก
ก็คือเขาทำมาเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะรุ่นนี้นะคะชุดแต่งของเขาเรียกว่ารุ่น F1 ค่ะ
F1
ค่ะไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะนี่ด้านหลังมีตรงนี้
มีอ๋อด้านบนด้วย
ด้านบนด้วยเป็นชุดเซตกันมาเลย
ด้านบน
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ต้องไปแต่งเครื่องแต่งอะไรนะคือแต่งตัวรถอะมันก็ซิ่งอยู่ละ
ใช่ ใช่ค่ะ
สปอยเลอร์อ๋อมันมีช่องตรงนี้ด้วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับลมมันก็จะลอดตรงนี้มา
ค่ะ ค่ะ
นะ
เขาออกแบบมาสวยมากดูสีสวยมากค่ะ
สวยสวย สีนะนี่เป็นดำด้านนะแล้วก็อันนี้เป็นสีขาว
ใช่ ค่ะ
ขาวเป็นขาวเงาๆอ่ะ ดูฟังเสียงนะ งานค่อนข้างดีนะงานค่อนข้างดี นะครับ
ค่ะ แล้ว
อ่ะ
ก็นี่ชุดแต่งของเราที่เห็นอยู่นะคะต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งเราเนี่ยถ้าพี่ๆนะคะชอบหรือว่าอยากแต่งนะคะต้องบอกว่าชุดแต่ง FORTEZZA ของเราเนี่ยนะคะการแต่งเนี่ยเราไม่ได้เจาะรถของพี่ๆนะบางคนซื้อรถมาปุ๊บเนี่ยอยากได้ชุดแต่งจะต้องเป็นกังวลละว่ารถของเราเนี่ยจะถูกเจาะถูกแต่งเติมปรับเปลี่ยนอะไรไหมแต่นี่ค่ะชุดแต่งของ FORTEZZA ของเรานะคะจะไม่มีการเจาะรถลูกค้าจะไม่มีการปรับแต่งรถลูกค้ารถลูกค้าออกศูนย์มายังไงนะคะถอดหรือแต่งชุดของชุดแต่ง FORTEZZA ไปเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยซื้อรถไปคันตั้งหลายแสนหรือหลักล้านนะคะก็รักรถเนาะใช่เชื่อว่า
อืม อ่า เออใช่ใช่
พี่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องหรือว่าพี่ๆที่กำลังชมอยู่เนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
เดี๋ยวให้ไปดูด้านข้างด้านข้างก็สวยคือเรียกได้ว่าชุดแต่งของเราเนี่ยของเป็นรถเก๋งนะคะจะเป็นชุดแต่งแบบ5ชิ้นด้วยกัน
ด้านข้างนะด้านข้างนะ 5 ชิ้นตัวนี้นะมีสเกิร์ตข้างด้วย
นี่ ใช่ค่ะ สเกิร์ตข้างค่ะ
สเกิร์ตข้างก็
แล้วก็ด้านหน้า
ด้านหน้าเดี๋ยวไล่ไปดูสเกิร์ตข้างนี้ก็สวย
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะออกแบบมาเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตเลยค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าชอบทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเดี๋ยวนี้แบบเป็นวัยรุ่นเนาะอยากได้รถเท่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เวลาใส่แล้วมันดูต่ำขึ้นนิดนึงนะ ก็จะประมาณคืบหนึ่งผมว่าดีอะ
ค่ะ
ต่ำมากไหมก็ไม่มากนะมันก็จะ ลงไป ใต้กันชนนิดเดียวเองไม่เยอะไม่เยอะ
ค่ะ
มีใช่ไหมข้างหน้า
ใช่แล้วอันนี้เป็นรุ่น
ด้านข้าง
F1 ค่ะจากนะคะ Formula FORTEZZA ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ยังมีกระบะด้วยใช่ไหม
มีกระบะด้วยเดี๋ยวน้องดีมพาไปชมรถกระบะ
เดี๋ยวไป พาพี่ไปนะครับ
ได้เลยเชื่อว่าหนุ่มๆนะคะต้องชอบกันมากๆด้วยเพราะว่ารถกระบะของเราก็แต่งออกมาเป็นสไตล์เท่ดุดันเช่นเดียวกันค่ะเป็นทรงสปอร์ตค่ะพี่อาทิตย์
อ๋อ ว้าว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 
แน่ ถูกใจใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> ถูกใจใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะรถกระบะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะออกแบบมาแบบบางทีก็เป็นโล้นๆมาเลยแบบที่พี่อาทิตย์ออกแต่อันนี้
สวยสวยสวย เออ
สวย สวยเลยค่ะเท่ดุดัน
หัวเดียว หัวเดียวส่วนใหญ่ไม่แต่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือออกปุ๊บเอาไปทำโฟเลย
ใช่ค่ะ
เอาไปใส่ยางหนาใส่ยางบรรทุกนะครับจริงๆถ้าใส่แบบนี้ในเรื่องของชุดแต่ง
ค่ะ
ใส่โครงเข้าไป โครงใช้งานอะนะ
ค่ะ
สวยอีกอย่างหนึ่งนะ
ใช
ก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับในเรื่องของความงามเนี่ย
่ เดี๋ยวให้มาชมให้ชมใกล้ๆเดี๋ยวให้พี่อาทิตย์ชมใกล้ๆสวยไหมนี่
ก็ ใกล้ๆนะ นี่อ๋อนี่เป็นสีแดงนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
มันเข้ารูปมันครอบไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเราประกอบตามของชิ้นส่วนของรถเลยจากศูนย์โดยเฉพาะเลยค่ะเราไม่ต้องปรับแต่งตัวรถเลยใครที่รักรถหรือว่าใครที่บอกว่ากลัวนะคะซื้อรถมาใหม่อยากให้กลัวเป็นร่องเป็นรอยนี่ชุดแต่ง
เพราะว่า
FORTEZZA ตอบโจทย์มากๆด้วย
เคยซื้อชุดแต่งนะครับมาให้ลูกค้าเนี่ยตอนนั้นเป็นเซลล์ ปัญหาหนึ่งอย่างงานมันไม่เข้ารูป มาแก้งานค่อนข้างลำบากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นสเกิร์ตที่ขายตามท้องตลาดอย่างขายผ่าน มีเยอะนะตามเว็บไซต์อะเนาะไม่ว่าจะเป็น Shopee อะไรเงี้ยมันก็มีขายเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ในเรื่องของสีเนี่ยมันจะอิเล็กเขขาบอกว่าอิเล็กเขขา บอกได้คำเดียวว่าบางทีอะถ้างานมันไม่ดีแล้วคุณตั้งราคาสูงอะ คุณอยากขายเลยดีกว่า เสียดายความรู้สึกแต่อันเนี้ย ถือว่างานสีใช้ได้นะ
ค่ะ
งานสีใช้ได้
และสำหรับรุ่นนะคะ Z Edition ก็คือเรียกได้ง่ายว่าเป็นตัวต่ำเนาะพี่ๆหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆตามช่อง My Car Channel หรือว่าเป็นพี่ๆผู้ชายทุกคนก็จะรู้จักอยู่แล้วว่าจะเป็นกระบะตัวต่ำเนาะ
อ่ะ
Z Edition ของเรานะคะก็จะเป็นชุดแต่งค่ะของ FORTEZZA เป็นรุ่น ZX นั่นเองค่ะ
ZX
ใช่ค่ะนี่ด้านข้างเราจะมีบอกค่ะ
อ๋อชื่อรุ่น
ZX เลยใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นชุดแต่งของเราโดยเฉพาะค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะมีแต่งซุ้มล้อด้วย
มี ซุ้มล้อด้วยใช่ไหม
ซุ้มล้อค่ะ
ซุ้มล้อแล้วก็กันชนด้านหน้าซุ้มล้อด้านหลัง
ใช่ค่ะ
นะครับสติกเกอร์
ใช่แล้ว
ราคาบวกเพิ่มในตัวรถไปเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมบอกงั้น
ใช่
ผ่อนไปเลย
แต่สวยหล่อเลยนะเท่ดุดันออกจากศูนย์ไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดแต่งของ FORTEZZA โดยเฉพาะเนี่ยต้องออกรถนะคะที่ TOYOTA นะคะนครพิงค์เชียงใหม่เท่านั้น
เนี่ยแอบโฆษณาในช่องอย่างเงี้ย
แต่จริงๆ ใครพี่ๆ คนไหนที่บอกว่าอยากได้ชุดแต่งแบบ
อ่ะ
ครบเซตแบบนี้ออกไปเลยต้องที่ TOYOTA นครพิงค์เชียงใหม่เท่านั้นนะคะ
นะโตโยต้านครพิงค์
มากันได้
นี่ก็ FORTEZZA ชุดแต่งของเอทีฟ
นี่ ใช่ค่ะ
ไอ้นั่นจะถ้ามุมมองของพี่นะ
ค่ะ
พี่ชอบคันนู้นในเรื่องของชุดแต่งอันนี้ก็จะเหมือนกับ คือมันจะเป็นสไตล์แบบเรียบๆนิดนึงอ่ะ ก็แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบแล้วแต่ก็คือผมบอกว่าแต่งรถเนี่ยแต่งเอาตามนิสัยคุณเลยนะครับ
ค่ะ
นิสัยหยาบก็แต่งแบบหยาบไปอย่างนั้นนะนิสัยดีก็แต่งแบบเรียบๆประมาณนั้นเลยนะครับเพราะบางที คือคนเรามันจะทำอะไรนะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับนิสัยตัวเองหมดเลย
ค่ะ
ชอบแบบไหนทำแบบนั้น
เอาล่ะนะคะ ชุดแต่งของเราด้านหลังก็มีค่ะ ด้านหลังก็มีเป็นความสวยของ
อ่ะ
FORTEZZA เช่นเดียวกันนะคะ
ใส่ล้อแม็กเข้าไปด้วยก็สวยไปเลย
ใช่ค่ะ ด้านข้าง
ด้านข้างสเกิร์ตข้าง
เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้ค่ะ เป็นรุ่น F1 เหมือนกันค่ะนี่
อ๋อ
FORTEZZA F1 ค่ะ
โอเคนี่
และด้านหลังค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูชุดข้างหลัง
ค่ะ
สปอยเลอร์มันจะไม่เหมือนกันไงอันนั้นมันจะเป็น 5ประตู
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น4ประตูเป็นซีดานสปอยเลอร์มันก็จะประมาณนี้ทรงเตี้ยๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ความสวยเขาจะเป็นตรงท่อด้านล่างตรงนี้
อ๋อท่อคู่
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ท่อคู่สวยเลย
ใช่ค่ะ
ท่อจริงเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ท่อจริงเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนี่นะมันจะมุดออกงี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่มันมีปลายท่อด้วยนะ มันมีปลายท่อใส่มาเพิ่มด้วยแล้วก็อันเนี้ย มันเป็นครอบเข้าไปแล้วพวกนี้มันเป็นตัวหลอกนะแต่มันสวยงานของ FORTEZZA เนี่ยค่อนข้างกิฟนะครับกิฟเลยทีเดียวนะเพราะเขาทำมาจากตัวโมเดลของตัวรถเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
งานจะสวยมาก เพราะว่าเราออกแบบมา แล้วก็การติดตั้งอะค่ะ อย่างที่บอกไปว่าติดตั้งไปกับ ตัวเดิมเลย
ตัวเดิมเลย
ไม่ต้องเจาะเพิ่ม ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่ายังไม่หมดกระบะเรายังมีอีกหนึ่งรุ่นสำหรับพี่ๆนะคะที่เป็นแฟนเพจของ
FORTEZZA ยังไม่หมดเหรอ
My Car Channel นะคะรวมไปถึงกับพี่ๆผู้ชายหลายๆท่านเนี่ยที่ใช้ตัวกระบะของ Toyota แบบตัวยกสูงตัว Prerunner อะค่ะเราก็มีชุดแต่งเช่นเดียวกันนะคะเรียกว่าเป็นรุ่นของ Mountain X ค่ะ
Mountain X
ใช่เป็นชุดแต่งเฉพาะสำหรับตัวกระบะยกสูง
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
แสดงว่าทุกรุ่นของ Toyota มีของ FORTEZZA หมดเลย
ใช่แล้วค่ะถูกต้อง เรียกได้ว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะเรามีชุดแต่งให้ครบเลยค่ะพี่อาทิตย์
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาน้องดรีมนะดรีมใช่ไหม
ดีมดีมดีมถูกแล้วค่ะ
ดรีมนะดรีม
<laughs>
ไปดูรถอีกข้างล่างก็คือรถลูกค้าที่เขาแต่งเข้ามาเนี่ยแหละเพราะว่าอันนี้คือ FORTEZZA เนี่ยเขามีครบพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของตัวชุดแต่ง
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูรถลูกค้าที่วันนี้พอดีเขามีงานพอดีนะ แล้วก็ รถเขาก็เอามาโชว์
ค่ะ
ทีนี้ ก็จะมีหลากหลายรถหลากหลายสีเลย ป่ะเดี๋ยวพาไปดูว่า จะสวยไหมเพราะว่ารถลูกค้าบางทีออกไปรถโล้นแล้วไปแต่งทีหลัง นะครับเขาก็เอารถเนี่ยมาโยนโฉมที่โชว์รูมกันบ้างอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ตะกี้ผมเห็นละแอบดูว่าเฮ้ยมันก็สวยเหมือนกันนะแม้แต่กระทั่งสีเดิมๆเนี่ยเอาไปแต่งก็จะเป็นตัว Z edition แต่งเพิ่มหรือว่าก็จะเป็นตัว
ค่ะ
Revo ตัวเดิมนะครับ
ค่ะ
อันนี้สีเขียว
อ่าสีเขียว
สีเขียวนะตาพี่ไม่ได้บอกสีนะ ใช่ไหม
เขียวเขียวค่ะ
เขียวล้อแม็กสีทอง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็สีดำอันนี้คือสีเดิมสีเดิมจากโรงงานเลยแล้วก็ใส่แม็กเข้าไปเพิ่ม
ค่ะ
มันก็สวยอีกสไตล์หนึ่งนะครับก็คือตัว Z edition นี่แหละใส่เข้าไปนะครับเฮ้ยนี่ป้ายแดงอยู่เลยอะ
ใช่นี่ใหม่เลยป้ายแดงค่ะ
ป้ายแดงอยู่เลยคันนี้เป็น4ประตู Z edition มันจะมีทั้ง cab และก็4ประตูอันนี้ 4ประตู
ใช่ค่ะ
ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งใส่ล้อแม็กเพิ่มจบนะ
ค่ะ
จบ ก็สวยสวยสวยมาก
ดูสวยแล้วก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่
มันแล้วแต่สไตล์แบบที่พี่อาทิตย์บอกเนาะ
คนชอบแบบไหนก็ใส่ไปตามนั้นนะครับอันนี้เป็นสีแดง แล้วก็
ค่ะ
สีแดงนี่ก็สดสีแดงก็คือสีแดงจากโรงงานเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมสีแดงโรงงานอันนั้นก็สีดำ แต่ละคันก็จะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่า ไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องดีมากๆเลย
ค่ะต้องขอบคุณพี่อาทิตย์แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะคะกับพี่ๆนะคะช่อง My Car Channel นะคะกับชุดแต่งสวยๆนะคะจาก
ใช่ครับ
Formula by FORTEZZA นั่นเองค่ะ
โอเค
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เจอกันใหม่นะคะกับน้องดีมค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวน้องดีมก็จะแวะเวียนเข้ามานะครับยังไงก็ฝากติดตาม My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับคุณอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็บอกมาได้นะครับ request เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับไปก่อนแล้วกันนะฮะ My Car Channel ครับบ๊ายบายครับขอบคุณน้องดีมากๆขอบคุณครับน้องน่ารักมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ